สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ จะมาสู่สีมือคั้นส้มผักกาด ผักกาดนี่ลูกสาวล้างมาให้สะอาดหมดแล้วนี่ ผักกาดขมผักกาดคิ้วบ้านเฮานี่แหละ ตามกลางหัวกลางสวน มาผ่านคั้นส้มผักกาดเหมือนกันมานี่ ล้างสะอาดแล้วลูกสาวล้าง คิดไว้ล้างแต่ผักกาดมืออีบ่ล้างลูกสาวทำ บ่มักลูกสาวกันน้ำมาล้างเนี่ยมันยืนเบิ่งอยู่นี่แหละ มันยืนเบิ่งฮะจำเป็นล้างมือก่อน ล้างมือสะอาด
มือเดียวเด้อว่าสิ
อืม
มือเดียวมือเบื้องนึงพิการใช้กันบ่ได้
ลองเบิ่งซีมือ ของพ่อพิการคนนี้ เคยคันหาลูกกินแล้วลูกคันบ่แซ่บแล้วก็ย่างคันอีกก็จำเป็น เออใช้มือเดียวนี่แหละ เพราะว่าคนพิการแข้งขากับมือบางนึงพิการแล้ว ตั้งแต่มือบางเดียวนี้ต้อง ใช้ให้มันคุ้มค่า แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุด ความสามารถเรามีอันใดเราก็สิได้เฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวนี้มือก็ล้างสะอาดหมดแล้วนี่ ผักกาดกับลูกสาวค่ะล้างสะอาด โอ้คันว่าล้างแต่ผักกาด มือบ่ล้างนี่มันก็ขัดข้องแล้ว เอาก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็เอาผักมาใส่ ผักนี่ต้องใส่เท่าน้อย ผักกาดเขียวๆบ้านเฮานี่แหละนี่ งามมันใจเบิ่งอันใดบ่งามเฮาก็เด็ดออกเองมา พอผักใส่แล้วก็เครื่องประกอบมันก็บ่มีหลายพี่น้อง มีเกลือแต่ว่าเกลือนี่เฮาก็บ่บ่ใส่หลายเพีย เฮาใส่เท่าน้อยเพราะว่าผักเฮาใส่เท่าน้อยก็เกลือเฮาก็ใส่เท่าน้อย ใส่ผักแล้วก็ แป้งนัวใส่น้อยหนึง ใส่น้อยหนึง ใส่พอให้มัน นัวนิดนึงคันบ่ใส่มันก็ลักษณะจาง สิ่งสำคัญขาดบ่ได้ก็ คือน้ำตาล อันนี้น้ำตาลนี้ จะต้องได้ใส่ อันนี้เป็นสูตรของ ของข้าพเจ้านี่ต้องต้องใส่น้ำตาล แต่สูตรของบางคนนี่เขาจะอาจจะใส่ข้าวซาข้าวซาไปแช่น้ำแล้วเขาจะจะมาปั้นให้มันเด็ดเอาใส่ แต่ ผู้อันกระเพาะบ่ดี เอ่อเขามันมาคันส้มคันเนี่ยเหมือนจะ ออกบูด อ่าผู้กระเพาะบ่ดีนี่กินจากแพ้กระเพาะน้ำตาลนี้มันจะสะอาดกว่าแล้วก็ผัก ส้มที่มันเป็นแล้วจะน่าน่าแซ่บกว่า มันจะบ่กันเอ่อเมื่อเฮาคนซะแล้วเฮาก็เริ่มคั้นการคั้นนี้บ่จำเป็นจะคั้นขยี้ขยี้เนาะเฮาก็ค่อยเตะ ค่อยเตะไปเท่าน้อยพี่น้อง เตะไป อืม มือก็สะอาดผักกาดก็สะอาดแล้วก็ค่อยเต็กไป คั้นไปในใจเย็นๆจะฮ้อนบ่ได้คั้นส้มผักกาดนี่ คนใจฮ้อนนี่ คั้นส้มผักกาดบ่เป็น เป็นว่าคนใจฮ้อนก็มือฮ้อน ว่าสุดท้ายไปติมือว่าคนมือฮ้อนแล้วคั้นส้มผักกาดเปื่อยบ่แม่น เจ้าใจฮ้อนเอง มันต้องคั้นเย็นๆนี่ แล้วก็พริกกะปิ ลองเบิ่งว่าฝีมือคนพิการคนนี้จะ ออกมาแซ่บคือแนวใด บ่แม่นชี้มือบ่แม่นขี้มือ บ่แม่นขี้มือเด้อเนาะ แม่นชี้มือ คั้นไปคั้น เออเฮ็ดผักอันใดมันหัวยาวก็บีบๆอย่างนี้ก็ได้นี่ บีบๆให้หัวมันแตกนี่มันจึง อ่าเป็นดีนี่ ถ้าว่าผักมันเป็นหัวยาวเราต้องได้บีบนี่ แล้วถ้าว่าเป็นผักต้นใหญ่เราก็ได้ซอย ซอยเฮ็ดให้มันอันพอดีพองามได้น่าแซ่บอันนี้ผักเรามันต้นน้อยแล้วเราก็บ่จำเป็นซอยเมื่อเราบีบๆมันก็ขาด
หาไปนั่งอยู่ตรงนี้ลูก
มันก็ขาดมันก็แตกไปนำแล้วนี่ แล้วก็คั้นไปรด อืม
ไปไหมไปนั่งขายเครื่องไหม
บีบ ใจเย็นๆจะฮ้อนบ่ได้ บางคนนะ จักแม่น คันคัน จักแม่น ตัวคันบ่เป็น ตีว่าโอ้ยข้อยนี่คันส้มผักกาดบ่เป็น มือฮ้อนคันแล้วมันเน่ามันเละ มันบ่แม่น ทุกสิ่งอย่างมันออกมาจากใจ เฮ็ดใจเย็นๆคันนี่ ผักเมื่อมันทึก เกลือ แป้งนัวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็จะอ่อนเข้าแล้วก็ยอบเข้า เมื่อมันยอบเข้าแล้วเราก็แถมไปน้ำ ยอบเข้าแล้วก็แถมไปน้ำเพราะว่าเอาสไลด์ประเดี๋ยวมันจะเหลือเองเลยเนี่ย คอยแถมลงน้ำ คอยแถมลงไป
ไทยซ้ำมือเลย
แถม แถมบัดหนึ่งสองบัดมันก็หมดแล้ว
เออ
เมื่อเอาแถมผักลงไปแล้วเกลือก็ต้องได้แถมมา
มีแต่ซ่องห่อเลย มีเหมือน
ใส่เกลือลงไปอีก
ยำพักหนึ่ง
ตั้งซ่องอยู่
คั้นคั้นส้มผัก ยังบ่แม่นยำผัก คันยำผักนี่แม่นเพิ่นเอาผัก เอาผักอันประเภทกินดิบได้ อันนี้เป็นผักขิ้วนี่
มันจะหมูกามาประมาณนี้
เพิ่นเรียกว่าคั้นส้มผัก
ซ่อง
ต้อง
นี่แล้วก็เอาใส่บ่จำเป็น
มันอยาก
บ่จำเป็นใส่หลายหรอกบัดเดียวเราก็เติมใส่เทื่อน้อย แล้วก็คั้นไปคือเก่า ใจเย็นๆ คันไป น้องเป็นกับห้องจักหลังก็หลังน้องเลยแต่สิ่งสำคัญอยู่ตรงน้ำไหลลงเลยแต่บุเทีย เนี่ยก็เริ่มย่อไปแล้ว คันไปไปคอยบี เดี๋ยวจะน่าเสีย มื้อนี้คันสมกัด มื้อหน้าจะคันสมเส้นสุกินไปเนาะ โอ้อยู่บ้านเอาอุดมสมบูรณ์ผักกับผักแกงผักคันสมนี้ทุกอย่าง ไม่ได้ซื้อแต่ห้าไป ข้อกันกินละ คันเรียนเราก็หน้าตามันจะเข้ามาตั้งแต่ คอยไปตามมัน เอาไปแล้วก็ใส่อีก ใส่เป็นเม็ดเนาะ ใส่เป็นเม็ด อืม อะไรได้เราอีกเนาะเฮ็ดกินเอง เราเออพี่น้องเลย ผักใส่แล้วก็เกลือใส่นึงมันไป ใส่ไรบ่ได้พี่น้องใส่ไรยัดเผ็ดไปมันจางนี่เอาใส่ได้ถ้าว่ามันกินแล้วใส่บ่ได้ มันจางนี่เอาใส่มาได้คอยใจเย็นๆบ่ต้องใจมัน จะมันได้ต้องใจคำมันกัดเที่ยวมัน มันต่างกับพี่น้องอันเอามีเสียมมาตัดเครื่อง ถ้ามันคัดไปต้องเลี้ยวขาดไปใส่ลงไปจะได้มีเสียมตัดเครื่อง อันนี้ก็ต้องไปกัดเที่ยวหน่อย นี่เริ่มเข้ากัน ต้องกัดเขี้ยวหน่อยได้ตั้งใจมันก็ช่วยได้มันได้ตั้งใจ เบิ่งดีคือบ่ไล่คันไปกันมันเนาะ มันเอาไปคันใบนี่ใบมันนุ่มเลยบ่น่าเสีย เอาค่อยคันค่อยดีไปแล้วใบมันนี่เพียงแต่ฟางซื่อแล้วมันจะงามอยู่ที่ก็ ได้อยู่ไกลอยู่นอกอย่างมาชิมกันเด้อพี่น้อง ประมาณสองมื้อคันมื้อนี้เอาให้กัดสุดธรรมชาติคันเอาให้มันเป็นพวกนี้ต้องมีน้ำเชื่อเต้ามาตัดคันมื้อนี้มื้อกินนี้เอากินตอนแรกมื้อบ่ แต่บ่สมดีมื้อมื้อที่สาม หน้าตาเป็นสิประมาณนี้ละ นางเอ้ยเก็บกระปุกมาใส่เด้อวันนี้เด้อ คันส้มผักกาด อาหารอาหารที่คนลาวเขากินประเทศอ้อมข้างของเรานี่ก็ก็กินกันแต่ว่าบางประเทศเขาจะมักส้มผักดอง
ถ้ามึงลืมมันแบบ
นี่ซำนี้ถือว่าพอแล้วพี่น้องนี่
อายใจแล้วมึง
เอ้ เอายานบ่มันบ่เข้าเครื่องดีก็ ลักษณะมาไล่เลี่ยกันไหมเพราะว่าเฮาคั้นมันจะเป็นม่อนเป็นม่อนเป็นม่อนพระม่อนมัน แล้วบัดนี้เฮามาห้วยห้วยซะกันนี่
บ่เชื่อบ่ลำเชื่อ
มันจะม่อนมันซะ นี่หน้าตามันจะ แซ่บๆมาแล้วนี่แต่ว่าเฮาบ่แน่ใจว่าเฮาเอาเกลือจะน้อยซะไล่ เอาน้ำตาลจะน้อยซะได้เอาชิมก็ได้ ผมก็แปะๆมาชิมนิดนึงนี่ นี่ถือว่าแล้วนี่ ได้สัมผัสเกลือ น้อยนึง ก็ สัมผัสน้ำตาลออกมาแล้ว ถือว่าโอเคแล้วนี่ ถ้าเอาเสื้อเกลือได้แล้วมันจะนั่นเป็นมันจะบ่สม ถ้าใส่น้อยแล้วมันจะบูด เกลือต้องดี หน้าตาแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยนี่ ตัวที่ฮะมันเป็นใบนี่ก็มีน้ำตาลนี่เด้อพี่น้องนี่ ให้เราสามารถก็ได้นี่จะเป็นน้อยนึง น้ำตาลนี่มันจะผ่าให้เป็นใบ น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลธรรมชาติน้ำตาลอ้อยสีแดง บ่แม่นน้ำตาลข้าวเป็นน้ำตาลฟอกสีมาจากโรงงานนั่น อันนั้นบ่แซ่บตัวนี้มันจะแซ่บกว่า มันเป็นธรรมชาติ ลูกหลาเอ้ยเอากระปุกมาพ่อไว้มามาไว้ เอากระปุกเดกระปุกย่างกระปุกยัง แซ่บๆนี่พี่น้องนี่ หน้าตามันก็สิประมาณนี้ เออ เมื่อมันเป็นแล้ว เราจะเอามาปรุง อ่าซอยขิงซอย อ่าผักหอมใส่ว่านใส่มะเขือน้อยใส่เอ่อพวกมะมะเขือมะเขือมากับ แล้วก็สิให้ เมียไปควงแห่ เอาปลามาปิ้ง เอามีน้องป่าอยู่นอกบ้านนะเอาปลาน้องเอามาปิ้งกับกินแซ่บๆน้ำเนาะ จะกระปุกไว้ โอ้พอดีเลย คิดไรเป๊ะเลยเนี่ย แล้วลูกอันจับมันนำนี่ซอกซะเด้อ เดี๋ยว เอาใส่โอ้พอดีกระปุกนี่ ใส่แล้วเฮาสิ่งสำคัญเต็กให้มันแน่นๆพี่น้อง นี่ มาลูก ท้องน้ำนี้ซะ ท้องอันนี้ลงตัวนี้เอาไว้ เออท้องท้องค่อยๆค่อยๆ เอออันนี้ก็ น้ำเจ็บน้ำนัวมันเออท้องใส่ท้องใส่เลยเออ พอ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 เออเพราะว่าท้องออกหมดแล้วมันเนี่ยได้มันไม่มีเศษ ที่ดินที่ทรายมันบ่ร้อนมันจะติดอยู่ฮะเอา เอาอัดลูกเออ นี่อัดเน็ตไปไว้ในตู้เลยเด้อ อ่าเป็นพิธี เห็นแล้วแล้วก็ล้างมือพร้อมเออนี่ เป็นอย่างนี้ลาก็มักสะอาดอยู่เด้อน้อง บ่แม่นว่าเฮาสิบ่เฮ็ดความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดสปาเฮาต้องให้มันสะอาด